สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ก็จะมารีวิวนะนักเตะใหม่ที่เพิ่งเปิดได้นะเออตอนแรกกะว่าจะเอาเอ็มบัปเป้นะ แต่ได้คนนี้ฮะมาร์ติเนสมานะอ่ะ ก็ถือว่าอืมเอาเรื่องอยู่นะมาร์ติเนสนะ ดูค่าพลังนี่ อาจจะออกสีเขียวหน่อยนะ เอ่อ Lautaro Martínez นะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็มาร์ติเนสนี่ก็มาด้วยสูงร้อยเจ็ดสิบสี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะถนัดเท้าขวา นี่ก็ลองเล่นแล้วเป็นประมาณสักเอ่อสิบสามนัดนะยิง หก ประตู แอสซิสต์ไป หก เลยนะ ปัจจุบันอยู่ที่ทีมเอ่ออินอินเตอร์มิลานนะ แล้วก็มาด้วย Playing Style หน้าต่ำนะ คอยสร้างสรรค์เกม แล้วก็มาด้วย เอ ไอ Playing Style นะ ก็มีสกิลวิ่งมา หนึ่งสกิลนะ เออ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ อืม สวยใช้ได้ฮะ สกิล ต่างๆ เอ ไอ Playing Style แล้วก็มาดู stat กันเลยนะ โอเค และ attack เก้าสิบขึ้น ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับหน้าต่ำ ball control แปดสิบเจ็ดน่าจะบวก boost แล้ว การจบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด นะ เออ เอาเรื่อง แล้วก็ดู speed อืม speed แปดสิบสี่ speed ต้น แปดสิบแปด kick power แรงอยู่นะ เก้าสิบเอ็ด เออ โอ้โหยแต่น่าตกใจคือความแข็งแรงของร่างกาย physical นะ แปดสิบเอ็ด เลย อืม เอาเรื่องนะ แต่ว่าค่าพลังก็ออกเขียวๆหน่อย มาด้วย Booster Shooting ก็จะ boost ในเรื่อง ball control finishing kick power แล้วก็ physical นะ boost จะขึ้นตามฟอร์มด้วยนะ ตอนนี้มันฟอร์ม A อยู่นะ เออ ฟอร์ม A ก็มันจะบวกสามนะ ถ้าลงไป B ก็บวกหนึ่ง ถ้าลงไป C ก็บวกศูนย์ เออว่าง่าย boost ตัวนี้ก็ขึ้น ตาม stat เลยนะ ถ้าใครสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมันลดขึ้นลดลงนะ ค่าพลังก็ตรงนี้แหละฮะ ตามฟอร์ม เออโห มาด้วยสกิล heading ถือว่าแจม โอเค ยิงไกลได้ดีแฮตทริกนี่อย่างที่ชอบนะ one touch pass นะ หรือว่าหนึ่งสองนะ เออ เอาเรื่องแล้วก็ first time shoot นะ เออ ยิงจังหวะแรกได้ดี โอเค ก็มันอันนี้ก็จะมาเล่นในแผนที่ผมถนัดที่สุดแล้วนะ นั่นคือ Quick Counter ของโค้ชแฟรงค์ลำพาด ก็ตามสไตล์นี้นะ ใส่ สี่ สาม หนึ่ง สอง ประมาณนี้เลยยืนหน้าคู่กันกับพี่ย่านะ เออทำที่หนึ่งสอง โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาไป solo rank กันเลยดีกว่า เออ ช่วงนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะพันหกพันเจ็ดพันแปดพันสี่พันห้าลงมาหมดแล้วนะ ไม่รู้จะขึ้นไปไหนแล้ว โอเค อือหือ เจอ rank แปดหมื่นกว่า เราแค่สองแสนเอง เออ เอาเรื่อง แต่ว่าก็นะ วันนี้ก็กลับมาเล่นแผนเก่งในรอบ ในรอบสองอาทิตย์เลยนะเออโอ้ยไอ้ที่หายหายไปคือว่าไปลงทะเลหมดนะ เออ ออกทะเลนะ โอเค ก็ไม่ปรับเปลี่ยนอะไรมากนะ ก็ตามนี้เลย โอ้โห แทบร้องไห้นะ สายเติม ทีมอาเซีย โอ้กาเลตเบลโหเบลโล อืมเห็นแล้วเครียดนะเครียดเลยฮะ โอเคแต่โชคดีหน่อยนะที่วันนี้เรามีเดกอาที่ฟอร์มฟอร์มบีนะโอเคก็เริ่มเกมกันแล้วนะโอ้โหเขาบุกหนักเลยเนี่ย เราต้องตั้งตั้งสติก่อนนะรื้อรื้อฟื้นวิชาก่อนนะไม่ได้เล่นนานนะแผนนี้ โอเคเดกาอืมเดกาฟอร์มบีนี่หืมเอาเรื่องนะ โอเคบอลอยู่ที่นิโคนิโคลจ่ายมาปิยาครับพยายามทำชิ่งหนึ่งสอง อืม ตามสไตล์ฮะแผนนี้จอตรงกลางแน่นอน ถอยกลับขึ้นมาก่อนนะเปิดขึ้นไปเลยฮะเดวิดเกีย โอเค โรดี้เก็บได้ มาร์ติเนสทำพยายามทำชิ้นหนึ่งสองโอ้โหไม่ได้ให้เจอแซฮะเจ้าเจ้ากาเซโล เอ๊ดักได้ฮะโนเวดี้ชไนเดอร์แทงเข้ากลางมา พยายามทำชิ่งหนึ่งสองไม่ได้อีกแล้ว อืมเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้โหเจอดักกันแล้วพาเรลเนกเวต ก่อนอยู่ที่อาเดเปโล โอ้โหกลากากากาโอ้โหเจอลูกนี้สวยฮะโรดี้ดักสวย เออทำชิ้นหนึ่งสอง วิ่งไปเลยโอ้โหจะได้วิ่งแล้วฮะบีย่า อืมเล่นยากฮะ ต้องตั้งสมาธิก่อน เปิดมาฮะเอาบาโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะ อืมขนาดตัวสูงอย่างโรดี้ยังเอาไม่อยู่นะขนาดลงมาช่วยเกมรับแล้วฮะ ก็น่าจะเจออาเลตเบลยิงว่าแล้วกระเบเบลเออกระเบเบลเบลร้อยเจ็ดนะยิงไง เออ โอเคฮะตอนนี้ก็พยายามต่อเกมขึ้นไป แบบที่หนึ่งสองลูกนี้อืมเจอบีบเร็วฮะ ตอนที่ อาคิมี่วิดดี้ชไนเดอร์ เลดี้ทำหนึ่งสองโอ้โหจะต่อส้นให้มาร์ติเนสทำไม่ได้ แล้วไปเกมโต้กลับ บอลอยู่ที่เปเรดี้ วิดดี้ชไนเดอร์ทำที่หนึ่งสองลูกนี้เรียบร้อย นี่บอกแล้วถ้าผิดปีย่าไม่อยู่ก็เจ๊งนะ เออ ก็ประมาณนี้นะถ้ามีขอบหน้าเขตโทษนี่ก็เอาเลยนะบีย่านะ โอ้ บอลอยู่ที่กาเลเบลฮะ เปิดมาตรงนี้โอเคติดบล็อกอยู่ ตอบมาไม่ได้ฮะเตะทิ้งขึ้นมาก่อน อืมแหม ทำไมเข้าบอลเร็วขนาดนี้โอเคดักบอลไว้ก่อนนะโอ้โหช่องบอลเลอร์โอเคสวยโรดี้ดักได้ อืมโอเคดักได้หญิงฮะโรดี้ เวดี้ชไนเดอร์แทงมาบิย่าออกข้างมาเปเรดี้แทงลูกนี้ มาตีอืมไม่ได้ฮะ เปิดยาวมา บอลอยู่ที่กาก้าโอ้โหแทงมาลูกนี้โอ้ยโอ้โหออกมาไม่ทันก็เรียบร้อยฮะ ฟาเนตลอย โอ้โหยิ่งคมอยู่แล้วฮะเอายิ่งออกมาฮะดูดีกาก็เรียบร้อยเลย ร้อนนะฮะเราร้อนหล่นแล้วฮะ เอาใหม่ เอาที่หนึ่งสอง ดูดีอะแหมไปไม่ได้ฮะโคตรไม่ได้จริงๆนะ เออ เราพยายามทำเรื่อยๆโอเคสวยลูกนี้สับโอ้โหติดเซฟ น่าน่าน่าจะคาซิยาสนะ ผู้รักษาประตูร้อยห้าถ้าจะไม่ผิด อืมแหมขึ้นลูกเกมใหม่ พยายามทำชิ่งหนึ่งสองไว้ฮะ มาร์ติเนสแทงไปลูกนี้โอ้โหวิยาเกือบได้สับ
Minutes has been indicated.
หรือไม่น่าทันแล้วลูกนี้ เออต่อขึ้นใหม่ แทงไปลูกนี้พยายามทำชิ่งหนึ่งสองโอ้โหไม่ได้ฮะ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะหืมตามอยู่ลูกเดียวนะ โอเคมาดูครึ่งที่สองกัน โอเคฮะใช้สูตรเขี่ยเลยสวยมาร์ติเนสมาสับเลยเรียบร้อย เฮ้ยมาร์ติเนสเอาเรื่องอ่ะ อืมสูตรเขี่ยได้ผลฮะ ก็มาร์ติเนสก็กดยิงธรรมดาเลยนะเข้ามุมก็เรียบร้อยเลย โอเคดักสวยเริ่มมาฮะหนึ่งสองบิยาวิ่งแล้วบิยาวิ่งแล้วแบบนี้ ขอสับหน่อยอืมยังติดเซฟอยู่ อืมน่าเสียดายนะ ถ้าเรากดหลอดม่วงมันก็ไม่ทันอยู่ดีนะ จะสกัดก่อน นี่อาซิยะก็เหนียวเรื่องนะ โอ้ยอะไรเนี่ย ขอเปลี่ยนแผนนะเดี๋ยวขอข้ามช็อตนี้แล้วกัน โอเคฮะ เดี๋ยวขอเล็งมุมโค้งก่อน โค้งมานิ่งๆอืมได้มงอยู่โอเคติดเซฟ ติดเซฟต้องติดขาคนนู้นนะ โอเคหมุนเข้ามา อยู่ที่เปเรดี้ มาร์ติเนสมาร์ติเนสสับลูกนี้อุ้ยชนเสาได้ลุ้นอยู่ เฮ้ยเอาเรื่องนะมาร์ติเนสนะ เออ อ่ะแย่แล้วครับแบบนี้โอเคดักบอลได้อยู่ฮะโรดี้ มันอยู่ที่เวดดี้ชไนเดอร์ออกข้างมา บิยาทำชิ่งหนึ่งสองโอ้โหลูกนี้ ถ้าจ่ายให้มาร์ติเนสคล่องได้นี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย โอเคเอาใหม่ฮะเริ่มใหม่ บอลอยู่ที่บิยา ใช้ความแข็งแกร่งไม่
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
ได้เลยโอเคดักบอลได้อยู่ฮะโทนี่อดัม เอาข้างมาเปเรดี้บิยา ทำที่หนึ่งสองไม่ได้ และเป็นเกมโต้กลับเราก็พยายามดักบอลได้ก่อน โอเคดักบอลสวย เออ พยายามทำที่หนึ่งสองไว้ สวยฮะลูกนี้ ยังไงบีย่านี่เขากรอบ แหมเขาบีบ pressing กันเร็วนะ เขายังสมาธิที่อยู่นะ โอเคฮะเริ่มกันใหม่ อยู่ที่เปรดี้ ส่งให้มาร์ติเนส ไม่ได้ฮะเจอแซะ นิโคเบเรได้ยังได้อยู่ แทงมาลูกนี้มาร์ติเนสให้บรียาแล้วก็สับลูกนี้เรียบร้อย อืมบียานะถ้าได้มีจังหวะได้หนึ่งคือเอาเรื่องเลยนะ อืม เรียบร้อยฮะขึ้นนำนะสามประตูต่อสอง assist ก็น่าจะจะมาจากมาร์ติเนสนะ โอเคฮะขึ้นใหม่ พยายามทำที่หนึ่งสอง อืมไม่ได้ฮะมาร์ติเนส สวย มันอยู่ที่บีย่า มาร์ติเนสแทนลูกนี้ให้เวดดี้ชไนเดอร์เห็นช่องฮะแบบนี้จะไม่เหลืออะไรแล้วฮะ เรียบร้อยแปเข้านิ่มๆไป โอ้ยสมาธิหลุดแล้วฮะหวานเจี๊ยบฮะแบบนี้ อืมมาร์ติเนสก็มีส่วนร่วมนะเอาเรื่องนะมาร์ติเนสนะ เออในสไตล์หน้าต่ำ โอเคดักบอลได้อีกแล้วเวเรดี้ อืมไม่ได้ฮะ ตอนนี้ต้อง ค่อยๆไปฮะเพราะว่าเกมเรานำสองลูกแล้วสบายๆฮะ แต่ว่าอย่าเพิ่งถูกอะไรตอนนี้ อุ้ยเด็กอา ฟอร์มดีเอาเรื่องนะ โอเคแต่ทิ้งไว้ก่อนนะ ส่งให้ มาร์ติเนสเอาข้างมา เวดี้ชไนเดอร์ แทงมาลูกนี้ อืมเจอบังไม่ได้ แล้วไปเก็บตัวกลับ อืมไม่ได้ โยนยาวมาห้าบิยามงชง อืมแข็งนะสู้ไม่ได้พาเลนวิกโอเคแต่ทิ้งมามินิเสร็จนะเรดี้
Four added minutes has been indicated.
เวดี้ชไนเดอร์ เออเวดี้ชไนเดอร์แทงมาโอ้ย มั่วชื่อกันหมดละ โอเคดักได้ฮะโทนี่ดำ พยายามทำหนึ่งสองใหม่สวยเห็นช่องแบบนี้เรียบร้อย เรียบร้อยจริงๆนะฮะ นี่มาร์ติเนสหน้าต่ำนะเออเป็นตัวทำที่หนึ่งสองนี่ดีเลยนะ
The goal scorer,
เออเอาเรื่องนะมาร์ติเนสนะ
number eleven.
แล้วก็
Substitution.
ไม่น่าจะทันแล้วโอเคสวยแต่ทิ้งก็ไปก่อนฮะไม่ชอบถ่วงเวลาเท่าไหร่เรียบร้อยฮะ อืมมาร์ติเนสเอาเรื่องนะ เออรู้จักฟอร์มการเล่นนะ assist ไปสองเลยนะยิงไปหนึ่งลูกนะมาร์ติเนสส่วนบิยาก็แฮตทริกไปฮะ เออเอาเรื่องนะ โอเค แต้มเราขึ้นมาเป็นพันหกสิบเอ็ดนะ ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้นะ เออ ไม่ค่อยไปไหนทีนะ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการรีวิว Lautaro Martínez นะ เออ ก็สรุปง่ายๆเลยนะ ก็เอาเรื่องนะ เออ มันตอนนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายให้หมดนะ ดูชั้นจบสกอร์นี่ ก็คมเอาเรื่องนะ ถ้ามีจังหวะให้ได้จบนะ เออ เอาเรื่องนะ ก็สร้างสรรค์เกมได้ดีทำที่หนึ่งสองนะ มี skill one touch plus ด้วยนะ เออ ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะ ใครที่ชอบทำที่หนึ่งสองสไตล์แบบนี้นะ ก็ลองไปเปิดดูนะเผื่อได้ ถ้าได้มาก็ลงเลยนะ เออ เอาเรื่องจัดเลยนะ อ่า ก็เอาแล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ